สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพอดีวันนี้จะทานข้าวเที่ยงกันนะคะ ก็คืออาหารของเราจะจืดจืดค่ะ ก็จะมีผัดผัดอะไรคะเนี่ยผัดผักไหมลูก
เอ่อผักกับหมู
ผัดผักกับหมูค่ะ ค่ะ แล้วก็เนี่ยก็เป็นมันนะคะ
ค่ะเป็น
เอ่อ
Sweet potato
ค่ะ เป็นมันหวานเนาะค่ะเออค่ะ
อืม
ก็ไม่มีอะไร
เออเออไม่มีอะไรก็กินหมู
มากมาย ค่ะ <laughs> เขากินหมูค่ะกินหมูอร่อยนะคะเนี่ยอืม อืม
กับผักอร่อยมาก
อืม อร่อยค่ะ ทำเองอืม อืม แล้วชิมมันนะคะ
อืม
อืม
ฉันได้ยิน อันนี้มีวิตามินซีวิตามินไม่รู้อันไหนคะ เออเออ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือมันนี้นะคะ ถ้าเราลดความอ้วน มันจะทำให้เราอิ่มนานค่ะ ค่ะ ก็คือจะช่วยในการลดความอ้วนได้ดีมากค่ะ แต่ก็คือวันนี้นะคะ เมนูนี้ไม่ได้ลดความอ้วนนะคะ เพราะว่าเอ่อ หมูที่ทอดจะเป็นหมูสามชั้นค่ะ ก็คือมีความรู้สึกว่าอยากกินมากก็เลยเอ่อทอดหมูอะค่ะค่ะหมูสามชั้นน่ะนะคะ ค่ะ ก็คือวันนี้ ไม่ลดความอ้วนหนึ่งวันค่ะ ใช่ไหมแล้วเป็นไงลูกอร่อยใช่ไหม
ค่ะ อร่อยค่ะ
อือหือ
ก็ฉัน กินน้ำเยอะ
อือหือ อืมเราไม่ได้กินน้ำเยอะอือหือ
ค่ะเออขอบคุณ เออ thank you for watching ค่ะ
ขอบคุณ
bye bye ขอบคุณค่ะ
<laughs> บายบายค่ะสวัสดีค่ะ